วันนี้วันที่สิบหกใช่ไหมท่านมนเทียน
ครับผม
ลุงหินก็โชคดีแล้วนะครับจานที่สิบหกนะครับ
สองพันบาทสองพันห้าร้อยบาทหนึ่ง สองพันห้าร้อยบาทสอง โอ้โหทางนี้บอกสามพันนะโกเจง
โอจริงนะครับก็เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวบ้านห้วยทันนะครับ
เจงที่สามพันบาท ท่านผู้ใหญ่เขียวสู้ไหม โกเจงสามพันบาทหนึ่ง สามพันบาทสอง สามพันบาทสาม
ครับก็ขอกราบขอบคุณของโค้ชเชงนะครับ จานที่สิบเจ็ดนะครับพรผักสดให้ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับร้านรอยผักสดนะครับ
ลอตเตอรี่เฮียอยู่สองใบ
ครอบครัว นะครับข้าวคุณนะครับของพี่น้องชาวบ้านห้วยทันของเรานะครับให้ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับรอลอตเตอรี่สักครู่นะครับ
ลอตเตอรี่สองใบครับ
ลอตเตอรี่สองใบนะครับ
สี่เจ็ดหนึ่งกับเก้าหกสาม น้องออนฝั่งสดคนสวยนั่งอยู่ทางโน้นสองพันห้า
โอเคครับ
สองพันห้าหนึ่ง
แซ่บบ่
สองพันห้าสอง
เอาไว้นางก่อน
สองพันห้าสาม เราจะไปแบบเร็ว
ก็ขอให้น้องออนนะครับ ค่ำคืนหรือวันผักสดนะครับ
น้องออนผักสดสองพันห้า
ครับประสบแต่ความสำเร็จนะครับมีลูกหลานก็ได้พึ่งพาอาศัยแล้วก็ธุรกิจค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ใส่มันบ่ซ้ำกันแหม เออ นี่ใส่ใหญ่มา
ลอตเตอรี่
ใส่คืออยู่ใส่
เนี่ยอยู่ลอตเตอรี่สองใบครับ
จานที่สิบแปดนะครับเจ๊จีว่ายังไงทีมงานเจ๊จีนี้
ศูนย์สี่สองกับห้าหกห้าแปดลอตเตอรี่สองใบครับผม
โอ้จานที่สิบแปดเสียเบิ้มให้ที่สามพันบาทนะครับเสียเบิ้มของเราแล้ว ครับ
เลขสิบแปดนี่หนึ่งหกแปดถึงเก้านะ
หนึ่งแปดนี่นะครับ ครับเลขเป็นมงคลเสียเบิ้มให้เอาไปเลยสามพันบาท เบิ้มไก่สด
เพิ่มไก่สดเดี๋ยวเพิ่มไก่สด
บอกว่าสามพันบาทนะครับ
ข้างหลังเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ
เท่าไรสามพันบาทวันนี้ สามพันบาท
สามพันบาทงานหยังกระทางไปหาเสียเบิ้มเพราะเราบ่อยเงินเรื่องหายใจไกลกระเป็ดหรือกระปู
สามพันบาทสาม
ครับขอบคุณนะครับ
เนี่ยเพิ่ม ต่อไปเป็นกระเช้าที่สิบเก้าลอตเตอรี่
จานที่สิบเก้านะครับ ท่าน นะครับพนักท่านนะครับพรศักดิ์เจริญประเสริฐหรือที่เรารู้ว่าเสียลาวให้ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับจานที่สิบเก้านะครับลอตเตอรี่กี่ใบ
สอง
หนึ่งหมื่นบาทเพิ่มอีกหน่อยครับลอตเตอรี่นะครับ
ลอตเตอรี่ขอ
ครับลอตเตอรี่เพิ่มอีกหน่อยนะครับ ก็เป็นที่พวกเราให้ความเคารพนับถือมาตลอดนะครับท่านสจที่เราเรียกว่าเฮียลาวเฮียลาวหรือเสียลาวนะครับหนึ่งหมื่นบาท ท่าน
ลอตเตอรี่หก
ท่าน
หกใบ
ท่านนายกโจ้ว่ายังไงหนึ่งหมื่นบาท
ท่านสสพรศักดิ์
พรศักดิ์เจริญประเสริฐนะครับหรือเฮียลาวนะครับ
หมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาท ท่านสสพรศักดิ์ให้หนึ่งหมื่นบาทสาม
ครับก็ขอให้ท่านเป็นที่พึ่งพาเป็นร่มโพร่มไทรของพี่น้อง ชาวจังหวัดศรีสะเกษตลอดไปนะครับสำหรับท่านพรศักดิ์เจริญประเสริฐนะครับ
เอ้ย ไอ้ยา
นโยลอตเตอรี่สองใบครับ
จากที่ยี่สิบรอลอตเตอรี่สักครู่นะครับ
จากยี่สิบ
วันนี้ท่านนายกเรืองเดชกับนายกโจ้บอกว่ายังไม่ได้เลยในส้มจานที่ปรารถนานะครับไม่เป็นไรนะครับ
โรงพยาบาลห้วยน้ำทันส่งซิกว่า
ก็รอ
สองพัน บาท
โรงพยาบาลห้วยน้ำทันนะครับให้ราคาที่ สองพัน บาท
สองพันบาทสาม
ขอบคุณ